สำหรับคมRecapวันนี้นะครับบอกเลยว่าแฟนๆชาว DIVE คนไหนนะครับที่พลาดเรื่องของงานคอนเสิร์ตนะฮะวันนี้เนี่ยเราเก็บภาพของงานบรรยากาศงานแถลงข่าวมาฝากกัน ซึ่งในบรรยากาศในงานแถลงข่าววันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละครับซึ่งบรรยากาศนั้นนะฮะแน่นไปด้วยเสียงกรี๊ดนะครับของแฟนๆที่มารอเชียร์สาวๆวง IVE นั่นเองครับซึ่งบรรยากาศนะฮะเต็มไปด้วยความสุขและก็ความละมุนอย่างมาก เป็นยังไงติดตามกันดีกว่าครับ
IVE The First Fan Concert The Prom Queen in Bangkok twenty twenty-three คุณ Gaeul คุณเร คุณ JangWonYoung คุณ Liz และคุณอีซอครับขอเสียงปรบมือครับ บอกเขาหน่อยฮะว่าแฟนๆตั้งตารอเขามากๆเลย บางคนมาถึง สอง วันเลยนะฮะที่จะมาเจอกับพวกเขาเจอ DIVE ชาวไทยแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
네, 전에 공연으로 왔을 때도 너무너무 뜨겁게 응원해 주셔서 저희가 오히려 힘을 받고 갔었는데 이번에도 역시나 그럴 것 같아서 저희도 내일이 너무 기다려집니다.
คุณ Wonyoung ก็บอกว่าทุกครั้งที่เจอแฟนๆชาวไทย คือรู้สึกว่า energy ของทุกคนนี่คือสุดๆไปเลย พวกเราก็แบบได้กำลังใจมากๆจากแฟนๆ แล้วก็ได้เติมเต็มพลัง energy จากแฟนๆ ด้วยเหมือนกัน คือพรุ่งนี้รอคอยที่จะเจอแฟนๆชาวไทยมากเลยค่ะ
안녕하세요, 아이브입니다. 네, 안녕하세요. 아이브 리즈입니다.
네, 안녕하세요. 아이브 이서입니다.
네, 안녕하세요. 아이브 Yujin입니다. 네, 안녕하세요. JangWonYoung입니다. 안녕하세요. Gaeul입니다. 네, 안녕하세요. Rei입니다.
นอกจากที่เที่ยวแล้วอาหารล่ะ อาหารไทย
그리고 음식은요? 태국 음식.
어, 푸푸펑 커리, 팟타이, 쏨땀.
โว้ว
땡무 반, 땡무반.
레잉셉
เล้งแซ่บคุณ Yujin บอกเล้งแซ่บ
너무 좋아.
แป๊บนึงนะฮะ
잠시만요.
อธิบายเรื่องเล้งแซบให้ฟังเดี๋ยวนี้ฮะ
Yujin 씨 랭셉은 어떻게 나온 거죠?
어, 랭셉 유명하지 않나요?
มันเป็นอาหารขึ้นชื่อมากๆไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
맞아요, 맞아요.
ใช่
그 한국에서도 랭셉을 파는 음식점이 있었는데 한 번도 못 먹어봤거든요.
คือจะบอกว่าที่ประเทศเกาหลีก็จะมีร้านอาหารไทยที่ขายเมนูนี้แต่ไม่เคยมีโอกาสทานเลย
อ่า
그래 서 뭔가 오리지널로 먹어보고 싶어요.
ก็เลยอยากจะลองมาชิมที่ประเทศไทยที่เป็นแบบรสชาติต้นตำรับจากที่นี่เลย
ว้าว
I love Thailand.
อ้าว โอเค คุณพูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเล้งแซบเสิร์ฟเล้งแซบเสิร์ฟ IVE แบบว่าทุกวันเลยนะ พูดถึงผลงานกันบ้างกับอัลบั้มล่าสุดของ IVE นั่นเองนะฮะ เป็นยังไงบ้างฮะกับอัลบั้มนี้
네, 저희 <laughs>
네.
I have 아이브는요, 저희의 첫 정규 앨범인 데요.
네
다양한 수록곡들이 있으니까 많이 많이 들어봐 주시면 좋을 것 같습니다.
อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ IVE The First Album ของพวกเรามันจะเป็นอัลบั้มเต็มรูปแบบของพวกเรา แล้วก็มีหลาย ๆ เพลงอยู่ก็หวังว่าทุกคนชอบและติดตามนะคะ
ถ้าพูดถึงอัลบั้มนี้เพลง title ก็พูดเลยว่าไม่ธรรมดา I am นั่นเอง อยากให้เล่าเรื่องราวของเพลงนี้ให้ฟังได้ไหมฮะ รวมถึงมิวสิกวิดีโอด้วย
네, 저희 첫 타이틀 정규 앨범의 타이틀곡 I Am은 어, 삶의 주체는 내가 되어야 된다는 당당한 메시지를 저희만의 색깔로 표현한 곡이거든요. 그래서 우리 듣는 다이브들도 더 힘을 얻을 수 있었으면 하는 마음으로 어, 만 들게 된 노래입니다.
네 네 ก็คือจะเป็นเพลงที่ title เป็นเพลง title ของอัลบั้มของเราอัลบั้มเต็มรูปแบบของเรานะคะ เพลงนี้ก็คือเนื้อเพลงหรือคอนเซ็ปต์ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีความมุ่งมั่น confident ว่าชีวิตของเราเราเป็นเจ้าของเราเป็นตัวหลักของในชีวิตเราก็คือมันจะเป็นการให้กำลังใจกับแฟนๆและคนที่ฟังเพลงนี้ด้วย
อ่า เราก็เลยกระโดดลงมาจากเครื่องบิน
그래서 비행기에서 뮤직비디오 보니까 비행기에서 이제 점프하는 씬도 있었어 가 지고
맞아 요. 네, 아, 조금 무서웠어요.
น่ากลัวนะคะตอนถ่าย
เหรอฮะจริงป่ะฮะน่ากลัว
진 짜로?
에이, 진짜로?
ทำไมไม่รอให้เครื่องลงพื้นก่อนล่ะฮะ
그 러면 왜 비행기가 착륙할 때까지 조금 기다려주시지? 라고.
다이브를 만날 생각에 기다 릴 수가 없었어요.
เพราะอยาก เพราะว่าใจเราคือคิดถึง DIVE แล้วเราอยากจะรีบ DIVE ไปหา
พร้อมที่จะพูดพร้อมกันแล้วใช่ไหมฮะ
이거 를 그러면 엠씨분이
พร้อมนะฮะ
준비 제 가 사인 드릴게요.
โอเค แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ปรบมือฮะ
และสำหรับชาว DIVE คนไหนนะครับที่ไปชมคอนเสิร์ตมาแล้วนะฮะก็สามารถพิมพ์ข้อมูลมาบอกให้หลายๆคนอิจฉากันได้นะครับ ส่วนข้างหน้านะฮะสาวๆนั้นจะมาทัวร์คอนเสิร์ตที่บ้านเราอีกเมื่อไหร่ต้องติดตามกันนะฮะเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ